เปิดสูตรลูกเดิมแคมตัวเดียวไล่ข้างโอเพน มีโอฟีโน่โนโบตัวเก่า104 105บวก106บวกก็แล้วแต่มีการไล่เลยนะแต่วันนี้ก็มา รีวิว ชุดลูกเดิมในหน้าสี่วาล์วเดิมเต็มระบบนะแต่ว่าวันนี้ก็เอาชุดลูกเดิมไปก่อนสำหรับคนที่ว่ารักลูกเดิมวาล์วเดิมนะเดี๋ยวมาดูเลยว่าตัวที่ผมเคยทำแล้วมันโดนลาบ้าแล้วมันแรงแล้วมันทำอะไรบ้างนะ ก็ ไม่มีอะไรมากนะก็คือว่า มาดูได้เลย แคมที่ผมใช้ก็เป็นแคมลูกเดิมแต่ว่าตัวนี้ก็คือใส่ในรถ 57 ตัวแข่งไม่ชักนะที่ผมเคยแข่งอยู่เมื่อก่อนนะใช้ตัวนี้เลยแคมยก 5 มิล แต่ต้องทำ วาล์วใหม่นะต้องเปลี่ยนวาล์วใหม่ก็คือใช้วาล์วเดิมได้เลยแล้วก็ ล้างใบออกครึ่งมิลนะถ้าไม่มีเสีย แล้วก็ต้องเปลี่ยนสปริงวาล์วด้วยนะเพราะว่าเราต้องเปลี่ยนกล่องก็คือว่ามันจะเพิ่มรอบกล่องมานะประมาณ 13,000 นะคือใช้เป็นสปริงวาล์วแต่งตัวนี้ แล้วก็รีเทนเนอร์นะเป็นใช้รีเทนเนอร์เวฟนะเนี่ยผมล้างวาล์ว เกียร์เล็บให้เรียบร้อยเลยเล็บก็เป็นเล็บเบิกศูนย์นะของเวฟเหมือนกันเกียร์ให้เรียบร้อยแบบนี้เลย ก็คือในชุดราคาตัวนี้นะที่เป็นต้นหัวนะที่เป็นลูกเดิมนะก็คือไปดูคลิปก่อนหน้าได้เลย ส่วนคาบูที่ผมเลือกใช้นะผมจะไม่เลือกใช้คาบูเด่นนะถ้าเป็นดันโลนะ ก็คือผมจะใช้คาบูเดิมวีโอนะแต่ว่า modify ใส่รูเด่นได้นะคือรูหนูจะแถมมาในชุดเลยนะก็คือว่าอากาศกับน้ำมันให้ประหยัดไปในตัว แล้วมาดูชุดข้างชุดข้างก็เริ่มตั้งแต่กล่องไฟนะกล่องไฟผมก็เป็นบอส้มนะเป็น standalone นะก็คือว่าหมดรอบ 13,000 นะตัวนี้ผมก็ใช้แข่งอยู่นะใช้ดีนะตัวนี้ราคาถูกนะตัวนี้เลย แล้วก็มีชุดชามนะชุดชาม เนี่ยชุดชามเปลี่ยนแล้วก็ชามใบพัดนะใบพัดก็ถ้าเป็นดันโลก็ล้างครีบเหลือไว้นิดนึงนะถ้าเป็นรถแข่งก็ล้างออกหมดเลยแล้วก็ส่วน ชามนอกนะ ชามนอกเอ้ยชามในนะก็คือว่าจะขุดนะต้องขุดมือเท่านั้นนะเนี่ยครับต้องขุดมือเท่านั้นงานเนียนๆนะแล้วก็ปรับองศา หน้าชามเพื่อให้มันบีบขึ้นสุดมากกว่าเดิม แต่ที่เด็ดกว่านั้นก็เนี่ยครับเป็นชามสไลด์นะตัวนี้ชามสไลด์มันจะ ขึ้นลงได้เยอะกว่าเดิมนะก็คือว่า เนี่ยเอาไปวัดดูตรงนี้มันจะ กางได้เยอะกว่าเดิมสายพานมันจะลงสุดนะด้านหลังมันจะลงสุดแล้วก็ด้านหน้า นะด้านหน้ามันจะบีบขึ้นสุดกว่าเดิมมันจะล้นเลย ก็ต้องใช้เป็นสายพานสไลด์ของทางร้านเลยนะก็คือผมปรับแต่ง modify ให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะแบบนี้เลย แล้วก็ ที่เป็นจุดที่ของทางร้านก็คือเนี่ย ยุค90ก็รู้กันนะ ก็คือสายพานหน้า 17 หรือว่า 17.5 เป็นสายพานแท้ ส่วนมากจะเป็นสายพานอินโดนะผมก็ใช้สายพานอินโดเหมือนกันแต่ใช้ของเก่า ส่วน คนที่ว่าหาสายพานของไม่ได้ของแท้ไม่ได้สายพานอินโดไม่ได้เนี่ย ก็ เปิดสายพานใหม่แบบนี้ไปเลยเป็นสายพานอินโดนะเป็นของใหม่แต่ว่าหน้ามันอยู่ที่ประมาณ 19 มิลนะ ถ้าหน้า 19 มิลนะผมก็มีเนี่ย ผมก็มีก็คือว่าเอาไปแก้นะ ซื้อชามสไลด์ไปเลยนะเอาไปแก้เพราะว่าชามมันจะลงสุดเพื่อชดเชยกับสายพานที่หนา ทำไมถึง ใส่สายพานที่หน้า 17 7.5 เพราะสายพานมันจะยืดนะ เหมือนกับโซ่ก็คือยืดแล้วมันจะกางได้มากขึ้นแต่เรามีวิธีคือว่าใช้ชามสไลด์หลัง ให้มันลงสุดแทนมันก็เลยได้เหมือนสายพานยืดแต่ก็คือมันจะได้สายพานใหม่นะ ก็คือถ้าเป็นเนี่ยผมจะแถมแหวนไปนะแหวนเพื่อไล่ตามความหนาของสายพานเลยก็คือจะเรียกรอบเนี่ยมี1มิลกับมิลครึ่งนะแล้วก็เม็ดเนี่ยเม็ดก็ให้ไป2แบบแบบดันโลนะเป็นไล่เป็น6เม็ดส่วนแบบแข่ง201อ่ะ หรือว่าแข่งสั้นๆแบบหลังถนนก็ไล่3เม็ดนะไม่บอกนะเม็ดเบอร์อะไร ส่วน สปริงเนี่ยผมจะให้สปริงเกี่ยวก้อนคลัตช์ไปด้วยนะมันจะแข็งกว่าเดิม แข็งกว่าเดิมนะตัวนี้3ตัวนะเกี่ยวก้อนคลัตช์แล้วก็ใช้เป็นคลัตช์ทองแดงนะคลัตช์ทองแดงคนไหนได้เก่าๆไปไม่ต้องกลัวนะผมจะเอาไปใส่ก่อนนะผมจะเอาไปกลึง แล้วก็เอาไปใส่นะเพื่อให้หน้าตรงนี้มันเต็มนะมันจะมีขนาดอยู่ของเดิมมันอยู่ที่111มิลนะผมก็เลยเนี่ยกลึงเป็น108มิล ถ้าไม่กลึง108มิลมันจะเรียกรอบไม่ได้นะเวลาออกตัวมันไล่แบบ3เมตรแรงๆขึ้นแรงๆไม่ได้ แล้วก็เฟืองท้ายเนี่ยเฟืองท้ายมีเลือก2เบอร์เป็นเฟืองท้ายเดิมนะ ก็คือในล้อ17อ่ะในล้อ17ผมจะใช้ เฟืองท้าย12 43แล้วก็ล้อ14อ่ะผมใช้เฟืองท้าย13 13 42นั่นแหละถ้าจำไม่ผิดนะ ก็ไปนับฟันดูเอาแล้วกันว่าจะใช้ล้อ14หรือล้อ17แล้วก็ส่วนแม่เหล็กอ่ะก็กลึง เจาะไล่เบานะกลึงเจาะไล่เบาซื้อขาดเลยแบบนี้เลยเป็น มันจะเบากว่าเดิมมาประมาณ2ขีดหรือว่า200กรัม แล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือท่อนะท่อของทางร้านนี้เลย ท่อพาเดินคอของทางร้านเลยนะเป็นสเปคลูกเดิมนะถึง54มิลก็คือ25 28 32แล้วก็ไส้นิ้ว4นะประมาณนี้นะงานเนียนๆเลยไส้ตะแกรงนะเป็นไส้ตะแกรง ส่วนคนไหนมีคำถามว่า เนี่ย แล้วชุดหมดนี้แล้ว มันราคาเท่าไหร่ผมขายอยู่ที่ 9,000 บาทนะ ขายอยู่ที่ 9,000 บาทก็คือว่าแล้วผมยัดลูกมาดีกว่าเลยก็คือว่ามันเป็น ยังไงความประทับใจของการไล่ลูกเดิมความเดิมนะแต่คนไหนแบบ อยากได้แรงๆขึ้นเร็วๆก็แนะนำเนี่ยผมใช้เป็นลูกสเมน 53.5 นะบอกเสื้อแบบนี้เลย บอกเสื้อแบบนี้พร้อมกิ๊บแหวนสลักเนี่ยก็คือเพิ่มอีก 1,500 บาท ก็คือเอาไปใส่กับชุดนี้ได้เลย แล้วก็ส่วนคนไหนไม่ชอบคาบูเดิมแบบนี้ ก็เนี่ยจัดคาบูเหล็กไปเลยคาบูเหล็กก็มี2ตัวนะ คาบูเหล็กก็มีแท้โรงงานกับทั่วไปอย่างนี้เลยก็พร้อมบำรุงให้เรียบร้อยแบบนี้เลยก็คือมีราคา850กับ480 บาทนะ ส่วนคนไหนอยากรู้ราคาแยกก็เดี๋ยวผมจะ แจกแจงให้ฟังว่าราคาเท่าไหร่บ้างนะ เริ่มที่คาบูเลยคาบูลูกละ850 บาทพร้อมโมนะใส่ดุมนงเด็ดได้ เฟืองท้ายนะมี2เบอร์12 43แล้วก็13 42นะ คู่580 บาทแม่เหล็กซื้อขาดไปเลยนะแม่เหล็กซื้อขาดไปเลยเจาะล้างเบา ก็อยู่ที่850แล้วก็แหวน1 มิล1 มิลครึ่งเนี่ยตัวละ100พร้อม modify ให้เรียบร้อยแบบนี้เลย แล้วก็ เนี่ยสปริงเกี่ยวก้อนคัด หนากว่าเดิมแข็งกว่าเดิมเนี่ยตัวละ100นะ3ตัวก็300คัดทองแดงเนี่ยคัดทองแดงถ้าว่าซื้อสดๆไปเลยนะอยู่ที่580แต่ถ้าให้ modify ให้ แล้วก็เอาไปใส่ในรถก่อนแล้วก็ค่อยเอามาขายก็คืออยู่ที่850นะ ส่วนกล่องไฟอยู่ที่580นะรหัสโมลิกนะเป็น standalone ผลรอบ 13,000วาล์วเนี่ย วาล์วคู่ละ300นะถ้าล้างด้วยก็เพิ่มอีก100เป็น400เล็บวาล์วนะ เล็บวาล์วเปล่าๆเบิกศูนย์นะตัวละ65 บาทนะถ้าพร้อมเกียร์ก็ตัวละ100เป็น400นะ สปริงวาล์วแต่งก็ใช้ได้ถึงใช้วาล์วเดิมนะใช้ได้ถึงแคมยก 6.5 นะ350รีเทนเนอร์เบิกศูนย์นะ ถ้าเป็นเบิกศูนย์อันนี้ผมใช้มือสองนะเบิกศูนย์ก็ตัวละ150นะ2ตัว300มีค่ากลึงค่าตำก็เพิ่มอีกละตัว100 บาทนะเป็นตัวนี้ก็400นะ400ทีเด็ดก็คือแคมเป็นสเปคเบอร์หนึ่งนะใส่สำหรับวาล์วเดิม แคมก็อยู่ที่700 บาท ส่วนสายพานอินโดนะเป็นของแท้นะ ตัวนี้ก็580นะ580 บาท ชามสไลด์ถ้าเป็นเดิมๆก็อยู่ที่580 บาทนะส่วนถ้าให้ modify แบบให้มันสายพานมันขึ้นสุดแล้วก็ท้ายแรงๆหน่อยก็อยู่ที่850 บาท ส่วน ชามนอกชามในนะชามนอกชามใน อยู่ที่ เนี่ยปรับองศาเป็นของแท้เบิกศูนย์นะ เนี่ยอยู่ที่ 1,000 บาทนะ 1,000 บาทถ้าพร้อมเม็ดให้แบบนี้2ชุดเลย 1,300 บาทนะเลือกได้เลยจะเอาดันโลหรือว่า เป็นแข่งตังสั้นส่วนท่อของทางร้านก็ประมาณนี้นะ1,200 บาท เป็นท่อผ่าเงินพอนะ ส่วน คนไหนที่หาสายพานแบบนี้ไม่ได้บอกผมได้นะผมมีเก็บไว้เยอะแต่ผมจะขายเส้นละ500 บาทนะ500 บาทสนใจก็บอกได้นะแรงๆจุดพลิกมันอยู่ที่สายพานนะ ใครจะซื้อราคาไหนจะซื้อแยกก็บอกได้นะ เรื่องรายละเอียดเจาะลึกวิธีการไล่เทคนิคต่างๆก็แค่โพสต์ลงหน้าเฟซบอกว่าของถึงแล้วครับสายเจ้าพ่อและก็พร้อมสติ๊กเกอร์ของ ของถึงวันไหนก็โพสต์วันนั้นเลยนะไม่ใช่ว่าใส่เสร็จแล้วแล้วค่อยโพสต์แล้วผมลืมภาพอะไรไม่ได้นะผมจะ เช็คเครดิตและก็ความจริงใจนะผมจะ ปล่อยวิชาสุดแบบสุดๆเลยนะก็คือโทรไปตั้งแต่โทรไปอัดเสียงพิมพ์ไปเป็นลายลักษณ์อักษรเพื่อว่าให้เป็นหลักฐานว่าผมได้บอกสูตรไปแล้วเนี่ยวิธีการไล่ก็มีอะไรไม่เยอะแยะหรอกคือเนี่ยเอาสั่งชุดคิดผมไปแบบครบๆแบบนี้วิ่งได้เลยนะ105บวกนะรับประกันนะรับประกันเลย สำหรับพวกลูกเดิมนะ ลูกเดิมหรือว่าลูกเดิมถึง54มิลวาล์วเดิมนะสำหรับในสายลูกเดิมเลยคือโคตรแรงผมบอกเลยเพราะว่าผมไล่ตั้งแต่ยุคแรกๆแล้วเนี่ย ที่ผมดังได้มีชื่อเสียงได้ก็เพราะรุ่นนี้แหละ ก็คือมีประเด็นว่าลาม่าว่าลูกเดิมวิ่งได้เหรือ104 105 106นะก็วิ่งได้อยู่นะ ก็ตอน ไงตอนที่ไปแข่งรถสายพาน ก็อยู่ติดอันดับตลอดนะติดอันดับตลอดเช็คเครดิตได้เลย คือผมจะบอกว่าไม่ใช่ผมทำแค่รถสายพานเป็นอย่างเดียวนะผมเป็นทุกรุ่นเลยที่เป็นสี่จังหวะนะ สี่จังหวะคือผมได้ทุกรุ่นเลย ขอให้เงินมานะเงินมาปัญหาจบก็วงจรครับ เพราะของทุกอย่างผมรีวิวไปแล้วไม่ว่า ปีไหนชาติไหนนะพูดตรงๆเลย ก็คือมีของตลอดแหละพร้อมจัดอ่ะพร้อมจัดอ่ะของไม่มีจะรีวิวทำไมอ่ะ อายเขานะโอเครู้เรื่องสนใจก็ทักมานะ ทักมาเลย เป็นหนึ่งเป็นระบบโอนเงินนะพิมพ์ว่าใหม่ แล้วก็เว้นวรรคแคมซิ่งนะ โอเครู้เรื่อง